จะมาช่วยเนี่ย ตอนจะนัดกันไปกินข้าวเนี่ย ผมนี่โดนโจรทุบตรงนี้เลยท้ายทอยเอาปืนทุบ แล้วมันไม่ใช่ทุบธรรมดาอย่างนี้ ไม่รู้ไม่แน่ใจมันมันขับสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาหรือเปล่า วิ่งคุณก็รู้ความเร็วมันเพิ่มขึ้นแล้วยิ่งทุบ
มันเร็วมันเร็วเอาถูกต้อง
มันจะเร็วมากเหมือนกระสุนเลยแรงเหมือนกระสุนเลยปุ้งผมน็อกเลย ตอนนี้แบบเจ็บมาก
ไหนตรงไหนนะตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ นี่
โอ้โหเจ็บเจ็บมากไหมเจ็บมากไหม
เจ็บเจ็บ
ไม่เป็นไรนะ
โอ้โอ้ ชู ชู นี่หาย
เฮ้ยหายเลย
หายเลยหายเลย
เห็นปะมันพลังพิเศษ
อันนี้อันนี้คุณปวดเอวอยู่ใช่ไหม
ปวดปวดจริงครับ
ปวดจริง
อันนี้ปวดจริงครับ ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่หาย เป่าอีกดิไม่หาย
ไม่หายอ่ะโอ้แสดงว่าผมแบบไม่ได้สำคัญดิ
ไม่หาย มันคนละสายเลย